สบายดีพี่นอ้องปล o n ไปเบิร์สสุขสุขนมาพบกับตาดาสาวเล่ายื่อเืินยู่สั้นคือเก่าพี่น้องว่าสันสากำหันขามินิมอมินิใจผู้ใดเด็ไก,กลไปไกลามาอยู่ทั้งผู้สเสลาพี่น้องอย่าลืมแวะอุ้นนวลสื่อนามสื่อในขนมนมเน,น,นยไอส์ครีมเด้อพี่น้องบานเท้าเอิ่นกระแลมว่าสันสาาอีพี EP ก่อพี่น้องตดาดำผ้าทานผู้ส้มไปลิน น้ำตกอยู่หน้าเฮือนแล้วบานี FC ก็ว่าอยู่ทางหลังเฮือนเด้ว่าซั่นโอ้ยสมว่าเฮือนเฮือนซาวลาวหรือว่าหมู่บ้านซาวลาวใต้นี่สมว่ามีอันธรรมชาติหลายแท้น้อว่าซั่นผู้ใดก็ถามหาว่าทางหน้าเฮือนเด้ทางหลังเฮือนเด้ทางข้างเฮือนเด้บาดนี้พี่น้องตาดำซาวลาวใต้อยากบอกว่าในหมู่บ้านเฮานี่พี่น้องบ่ได้มีแต่อันน้ตกบอนเดียวเด้อสิบอกห้ อยู่ทางหลังบ้านเพื่อ,อนของเฮานี่ก็มีคือกานพี่น้องไร้าาคนแห่งสิหูดีเนาะเพราะว่าอสองน้อแหนมนแซนด์เอามาก่ายลงประจําแต่สองตาดำบ่อยไทยและกัเมือนี้พี่น้องพิเศษสีผ้าพี่น้องไปเบงแหล,งล่งนํโต๊ะโตนตาดพระลานหินแหล่งอีกแหล่งหนึ่งพี่น้องที่อยู่ในหมูบ่บ้านเฮาเอานานอยากหูแลวเมนบอเดี๋ยก่อนอื่นสีผ้าพี่น้องไปเบงอยู่ทางหลังบ้านก่อนเดอ้อพี่น้อง มื่อนี้ฝนตกสา,สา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 โอ้ยมีน้ำพี่น้องว่าสันซ่เดี๋ยวเ่าไปเบิ่งน้ำตกยูรางบานก่อนเนาะนี่ทางมาน้ำตกอยู่ลรางบานเฮานี่โบได้ไกลเด้อพี่น้องนี่นี่ก็คือเหื่นของเฮานี่เนาะนี่ทางมากแบน,นี้อยู่นี้ ทางที่เข้าไปนำโต๊กมือก่อนน่เม้นไปทางวัดนี้แต่ว่านำโต๊กไปทางล้างบานของเฮานี่เม้นมาทางนี้ไม่ยังหนอมน่พีมนต้นมเน่าันอังแมนดิเออหนามันอัง น,นี่ก็คือนำโต๊ะตาดพระล้านหินมินิมอลยู่สวนหลังบ้านของเฮาเดอพี่น้องเดอ้อฝนกำลังเศร้าแล้วก็สีผ้าทา่างยางลงไปเบิงเด้อพี่น้องไปบ้านนี้ย,าง,า,งา,ยางไปทางหนานี่ยางไปทางหน้านี้เนาะพี่น,อน้องเนาะ พีผ้าไปเองพี่น้องธรรมาตาหลังบ้านเหือนเฮ้าอยากบอกว่าค่วมอุดมสมบูรณ์อยู่ในหมู่บ้านเฮ้านี่สุดยอดนีน่นี่เด้อพี่น้องทางลง นี่พี่น้องทางลงหรือสีย่องลงอยู่ทั้งคาง,อ,งอันเพื <is S 1> ่อนเท่ากับลรยแต่ว่ามันอยากมือนนี่นี่ วันนี้เขาก็ได้น้องได้ลามาน้ำกับโมเพิรนเผื่อนไม่เพิรนขนาดท่างมากยังอลังการได้พี่น้องเด้พี่น,ออน้องเนะบิงแถวรวยภาษีตน้นหนาม งามอีลีวาสันตาพี่เขาเห็นเป็นกำแพงนี่กะเงือน,<า>น,นเขาเองเนอะพี่น้องเด้อดีดีพี่อีเม่เล่าได้เงินจากคาลองเอ่อตาดาเองนี่แหละพี่น้องเอามาต่อเติมจากกระทมทีไหวแล้วแล้วก็บ้านงบ<า> <c oughs> ลเลยปลาไหวยงสันก้อน <c oughs> งามร้ายบาสันซาาะกรา,า,า,กกา,าะบันนีเฮาสิผ้าพี่น้องไปเบิงอีกแรงหนึง่งงามกวนหนีอีกพี่น้องวาสันซาตายพี่น้องบาดนี้ออกทางเกาเด้อบาทนี้เด้อเฮาสิยางเมื่อทางเกา่า เฮาก็สิมาตัาง้งลักอยู่นะหน้าเฮือนเฮาพี่น้องฟังลักอยู่หน้าเฮืนอนเฮาน้ำโต๊ะที่เขาไปวันหนึ่งนี่แมนอยู่ทางหลังโซนทางหลังน้ำโต๊ะที่เขาไปเมื่อก่อนนี่แมนไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วน้ำโต๊ะที่เขาสีผ้าพี่น้องไปนี่อีกแรงหนึ่งสีงามอีพี่น้องงามกระเดียกกระโดออีลีวาส,นสันฟ้า ไปทางนี้ก็คือทางออกจากหมูบ่บ้านเนาะพี่น,น้องย่างไปน้องข,องของนะ้ามมู่บ้านเลยทั่วหมู่บ้านวันนี้เจ้ะส่องสีบอค่อยได้าออกส่องเด้อบอค่อยได้เอานาออกเด้อคิออดมีพราะว่าอยากให้พี่น,น้องเบิ่งบรรยากาศคือยอมด้น หมูบานเฮ่าแบบสดๆโดดท่ามข้างนี้เป็นปลาเบิร์ดเดือพน้องเลยเาอร์ <c oughs> ซี่มีเพื่อนอน,อน้องมิมีพี่น้องเนี่ย ก็น <54. S 2> ้องไม่มีตอนวาน้องเน้นมาซอยเรือเนาะเลี้ยงเหือดล้างไม้เพื่อนไปปลูกอยู่หัเดี๋ยวก็ชิมีระวังข้างที่น้องก็่ชิมีซ้ายท่าล่านมาอีกนี่ยู่มองนี่ซ้ายท่าล่านตัวนี้จะเป็นซ้ายท่าล่านแบบว่าทางทานเด้อี่น้องเอาสัตว์ เอาของอยู่ของกินมาปิกนิกแบบสบายเลยนี่ตอมาจะเพื่อนเท่าและนี่ตอมาจากลังบ้านเพื่อนเท่าย่ำอีกเด้อพี่น้องหนามโบเมนหนามเทียะหนามเปื่อนเด้อหนามมาแต่ทท้งคู่พี่นอ้อเขาวาสวงนี่คนตกมันก็เรยมยีหนามร้ายนี่ นี่น,นี่นี่เป็นอันบ่อนคามห้างใปในหมูบ่บ้านพี่น้องไปงนนที่เงินก้นมันชิ้ที่เงินก้นอยู่ในหมูบ่บ้านแต่กระหน่ำกระลาดทา่าแบบนี้เลยพี่นอ้องมาณาท่อรวยลอยน้ำโซ่ไว้รวยน้ำโซ่ไว้ยุดหยอดเราทะลุยเราเรื่องลอย,ลอย,ลอย,ลอยน้ำก็มียืดอยู่แล้วเนาะพี่น้อง นี่ที่ไปผ้าไปบอลพักๆแต่บัตนี้อันนี้แม่นว่าอันนี้แร่น้าข้างเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้มันสิเป็นพระลานฮีมเบิร์ตพี่น้องเอ้ยพระลานฮีมเบิร์ตได้พนานอยู่บอลเพื่อนข้าวหัวนะพี่น้องยังเป็นพระลานฮีมเบิร์ตนี่เราโกแล้วก็ดผมผมดิ่ใส่คนลาด ปูนบางจักเดือนเนาะพี่น้องเป็นทางล่วงเขาไปในหมู่บ้านสิมีเงอนคนไล่ไล่ผู้ไล่เติบอยู่เด้อโบนีใจ,จเนาะพี่น้องเป็นขึ้นของแต่ละล้างเงอนล้างเ่อนทีเศร้าบานเขาอ๋อเงินกันพี่นอ้นองเหตุมาสาัรสาษปไายปายต่อบดนี้ไปบอลจุดที่เ้อาเบ่ากันแล้วบ้างดนดเนี่ ้เขาไหวจะเป็น,น,นบโบย่านโดดันดีว่<ม>าชั้เป็นเนี่ยแล้วจะสีผ้าแวะอีกพี่น้องระวังข้างนี้มีน้ำตกต้นผู้ทุกบอลแล้วก็มีอีกตัวนี้เป็นว่าในน้อยพี่น้องเอ,อ้ยเออ,อโคกระบบแยกสีต่างซื้อเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งแบบเพื่อนๆไปเลยน,นี่ก็จะเป็นปลาดอกแมงสีหมองหมองกับโบจักซือ้อดอกพี่น้องเลยคนกระดื้มถามคนีิเขาหูว่ามันเป็นดอกอียางนี่งามพี่น้อง นี่มันจะลงมาแต่ทั้งผู้นี่ย่างเข้ามาก็เห็นโหลดเดินพี่น้องนี่ผู้ดได้มาย่างออกกําลัางกายมาเที่ยวนี่แวะโหลดพี่น้องแวะทายหูแวะเบิงอยากซื้อสาดมากปิกนิกก็ได้ไปไปต่อบานนี้พี่น้องมูบ้านเฮาย่างบไดไอ้เบิด รรมาสาที่สวยงามเพียงเท่านี้ยังมีโต๊ะแฟนแถวอันนั้นแฟนเผาแซมเปนเออแฟนเผาแซมเปนเผารวยคุณมาเขาลงหักเนี่ยเขาก่องนี้ตาดำออกก็ร่งกายสูมือทุกทุ่งแยมแหล่งพี่น้องก็จะถือโอกาสทายคลิปให้พี่น้อง ไปนั่งด้เดี๋ยวเขาก็สิย่างไปพี่น้องเดี๋ยวเขาก็สิเจอทางเขาบอนตีตาดำแม่น้ำอ่ะให้เบิ้ง บิวเบืองนี่เน่นอะเบิ่แจ่วิวเบื่อข้องงางหน้เาเลยระวังทางกับสีเ็นป่าดอกสีหม่งนี่พี่น้องส่วนนี้มันยน่ำฝน ไกลๆเขาเลยเขาสีป yeah> ีกนู้เขาแก้ปีกนี่ติแหน่แล้วห้าวตสีเข้พื่ะ ป้านหัวเหือนพี่น้องเอ้ยบานซ้ดอกอกอได้ทององามใช่เออคอยทิ้งเล็บถิ่นเไปมันได้ดเมื่อีดได้หสังุกได้เลยมีเห็นตัวจริงดีบก่าไก่สีหอดแล้วพี่น้องแรง เข้ากำลังอันนั้นเขามาทางเขาเนาะพี่น้องดินกะ่ิระมาณนี้เพาาราะว่ารวดจักรรถมอเตอร์ไซค์ยังเขาจะเที่ยวมา้ายเขาจะมาดินนันต๊ะพระลานทีนอยู่บอนนี่แหละพี่น้อง เป็หนหอบโอ้ดินลมเป็นยามฝนแน่พี่น้องขั้นเท่าผมาเบิงยามนี่เทาก็สิบโบเ็นนาแต่ว่ามันก็นงามทุกฤดูได้พี่น้องยามฤดูแหล่งก็งามยามฤดูฝนก็นงามแต่ว่าอยากพาพี่น้องมาเบิ่งสวนที่มันมีนา เลิกเต๋อข้างเขาเลิกเติบจะเคยมาบ่ห <jamais> น้าจะมาดินกะสงบพวกสะทิ้นผ่านบ่อโอ้ทางล้นถือปาอยากสั้นายเติอ อ่ะสิขย้ายผาบให้เบิงได้ยินเสียงนำโต๊กแล้วสมคามล่ำเลย ข่อยสีล่องไปพูนข่อยสีล่องไปเบื้องพูนเพราะว่าข่อยสีมาไทยตั้งแต่ผีมาเน,นี่ยพี่น้องงามหลายงามหลายเดี๋ยวจะดำสุดขออนุญาตโคตรเสรอ เธอด้วยน,น้ำข้างเออยเธอด้วยมือ <c oughs> เราบางมือนด้อล่ะมือมือนีอนอนน่น,น,น,นสุดยอด พี่น่องผุวนเด็กๆในหมู่บ้านขาจะสิมาหลินทุกมือได้อยู่บอลเนี่ยทักพี่น่องเลยธรรมศาสตร์ที่ฮะไรเนี่แบบโบเิเสียงงอนแบบโบรรจ่างเขาอยากกินอียังกระทือมานั่งกินหลดพี่น่อง พี่้าพี่นองอยางมาเบิงอยู่อันมอ,มอ,มอหัวหนามตกเด้อพี่นนองบานนี้ป้ามันเป็นคู่แบบนี้เออคัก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 หนามมันลายเด้เขาหลินสไลเลอร์เออบอเนี่งามอีดีพี่นนองจะคืบป,ป้าตีนล่าเนี่ยจะสีเมือนหย่อนเกือบ สามอีดีพี่น,น้องคักคักคักนี่ถือใจข้ามาานมากข้ามศาสตร์ข้นมางหน่อมโต๊ะจะพ้าพันมะลินทุกมือบ่ดนดนเท้อบ่อ งามพ้นจึงมาโอ้มันมีน,นามเนาะโอ้มวอนยานงใหญุู่นขูนเท้าร้วยไปยางใหญ่แหละยูนี่มือนแห้งบ่นะงามอีดีงามอีดีเด้อพี่น้องมันมืนน่นเนาะสมเพาะว่าเขามืนตลูดหย่อนว่ามันมืน่นอ่า เอองามร้ายงามร้ายพี่น้องเลยนี่แถาตุ้ยจะมาเนื้อมาเบิ้งมามาหมื่นตลูดเบิ้งตุย้ยเฮ็ดให่คอยกันแน่เฮ็ดให่คอยเบิ้งแนะ่ไว้ไว้ไว้เออระวังทรงขาดเออเ่อยมืน่ลำพังทรงอา้วอาวจะก็จะก็ะกแก้ทรงที่ขันจะ่านทรงขาด เออบ่นะเพื่อนจะยู่ไส้พนญานกลเพนเหลินพนมาเออเออเฮ็ดเบิ้งเฮ็ดเบิ้งเออฆากขนาดถ้าตุยสิเฮ็ดเห้เบิ้งโอ้ยถ้าตุยพนญานพญานกลดเออ อ่อาพี่จอยพี่เดทไปบอกภาคีดีพี่น้องงามหลายเนาะเอองามอีรี um, roat, พี่น้องเอ้ยนี่แหละภาพี่น้องมาเบิ้งเดินมาเซอร์เวยพี่น้องผู้ใดที่มางามนี่นี่ก็สซิได้เบิ้งธรรมาสานงามแน่เด้อพี่น้องเด้อวาสันซาอันหนามันลายเพราะว่ามันฝนตกวาสันซาพี่น้องตะดำก็อยากแนะนำเด้อหรือว่า ผู้ใดที่แบบว่าหาทางเขาบ่ท่านเห็นเนาะพี่น้องเนาะอยากมาเนาะกระซ้าหมานั้นไปาหาตาด,ดำยู่เฮือนได้เนาะคันวางกับสีผ้ามาหรือว่าสีมาบอกทางหรือว่าแซนหาตาด,ดำทางเฟซบุ๊กสาวลาวไตเด้อพ,พี่น้องเด้อโอ้คักคเจ้าเจ้าเคยมาบ่ลาอยู่นี่จะบ่งหูหวะอืมคักอีนีพี่น้องมือนอา,าเฮาเฮ็ดบักสมมาก,กินเนาะโอ้โอ้ฝนเถ้าอวาน เผ่าอวนพนโบกะเฮ็ดคืออ้ายอืมวนๆวนๆวนๆไปแล้วไปแล้วแอนหามอีดีพี่น้องคุ้มคา,าพี่น้องยางเมยกับขุ้มคาจ่าเพื่อนเท่ามาหอดนี่อู้เป็นรักขุ่นเด้อพี่น้องหอดรักเด้อจนหอบท่างเข่าก็อยากเลิกเติบเนาะพี่น้องเนาะมาสันซ้าเอาเป็นมาอีพี่นาพี่น้องตาดำสีเฮ็ดคลิปอีหยังสีผ้าทานผู้ส้ม ไปเบิ้องยังแนะนำยังกับฝากติดตามเนเดอ้อพี่น้องเดอ้อตาดำกับพ่อข,อขอบคุณในหลายสำหรับคนที่ติดตามฮับส้มโอ้ยเถารวลุยยงางไก่กล่องอีแล้วติดตามฮับส้มคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ EP อ่าอ,อยู่สองเก่าจนมาหอด EP ปัจจุบันนี่จนสองไม่เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นเดอ้อพี่น้องเดอ้อเป็นกำลังใจให้ตาดำเฮ็ดคลิปเนาะนี่เป็นอ่าการรีวิวเด,ด้อพี่น้องการรีวิวธรรมศาสตร์ที่อยู่ในหมู่บ้านของตาดำ บ่ได้มีตะแลงเดียวพี่น้องมีหลายทั้งอยู่ล้างบ้านอยู่หนาบ้านอันนี้อยู่อยู่ขางบ้านโอ้ยร้ายบันนี้อยู่ล้างบ้านก็มีโซนอันโซนทา้งโขงึืนวัดพญายญ่เดีอ่ะมือหนาจัดหายนอะพี่น้องฝากที่ต่มตอ,ตอนต่อไปเดอ้อพี่น้องเดอ้อวู้ถ้าตุ้ยเมื่อยแห้งนะอะให้เพิ่นเบิ่งอีกแนะ่ถ้ามาสาดยุ่้่นอืองามรลาย พักนอกอ้อเออนี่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 น,นี่เออพัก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 ,กพี่นอ้องแมนตะเว้นกะกำลังสีคอยเนาะพี่นอ้องพักอีรีสุดยอด